สวัสดีค่ะ มีข่าวการเมืองมานำเสนอ บิ๊กป้อมเดือดจี้รัฐบาลต้องเด็ดขาดชี้ถ้าอีกฝ่ายไม่จริงใจ ให้เตรียมพร้อมรับมือทุกมิติไม่ยอมให้รุกล้ำอธิปไตยพร้อมปกป้องด้วยชีวิต วันที่ 6 มิถุนายน 2568 พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ แสดงความห่วงใยต่อสถานการณ์การรุกล้ำอธิปไตยของกัมพูชาว่า ความมั่นคงของประเทศเป็นเรื่องละเอียดอ่อน ต้องอาศัยความรู้ความเข้าใจและความเชี่ยวชาญในเชิงยุทธศาสตร์อย่างแท้จริง ขอเรียกร้องให้รัฐบาลแสดงจุดยืนที่ชัดเจนและเด็ดขาด ไม่ยอมให้การรุกล้ำอธิปไตยถูกมองข้ามและให้ความสำคัญกับมาตรการตอบโต้ที่สมเหตุสมผล ทั้งด้านการทูตเศรษฐกิจกฎหมายและศักยภาพทางทหารเพื่อรักษาผลประโยชน์ของประเทศไทย พลเอกประวิตรกล่าวต่อว่าไทยยึดหลักสันติวิธีไม่ต้องการเผชิญหน้า แต่หากอีกฝ่ายไม่มีความจริงใจไม่ยอมใช้กลไกทวิภาคีที่มีอยู่กลับปลุกปั่นป้ายสี และยกระดับปัญหาไปสู่เวทีโลกไทยก็จำเป็นต้องเตรียมพร้อมรับมือในทุกมิติ เพราะการประนีประนอมแบบไม่ลึกซึ้งจะยิ่งทำให้คู่เจรจาไม่เกรงใจและไม่เกรงกลัว ขอย้ำว่ากติกาสากลมีไว้ใช้กับสุภาพบุรุษ และเมื่ออีกฝ่ายไม่ยอมเจรจาด้วยความจริงใจต้องเตรียมมาตรการเชิงรุกที่สร้างแต้มต่อให้ฝ่ายไทยได้เปรียบ ไม่หลงกลไม่ตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบเรียกร้องให้มีการสื่อสารกับประชาชนและมิตรประเทศอย่างชัดเจน ตรงไปตรงมาเพื่อป้องกันความเข้าใจผิดในเวทีระหว่างประเทศ ขอส่งสารไปถึงกำลังพลในพื้นที่ชายแดนขอชื่นชมกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศ โดยเฉพาะแม่ทัพภาคที่ 2และกำลังพลทุกนายที่เสียสละเฝ้าระวังภัยคุกคามต่อผืนแผ่นดิน ด้วยความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวพร้อมให้กำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ ประเทศไทยยึดมั่นในสันติภาพแต่หากมีการรุกล้ำอธิปไตยแม้แต่น้อยต้องพร้อมปกป้องด้วยชีวิต เพราะแผ่นดินไทยต้องเป็นของคนไทยเท่านั้น ขอเรียกร้องให้ทุกฝ่ายรวมใจเป็นหนึ่งเดียว ตั้งแต่นโยบายระดับสูงจนถึงทหารด่านหน้า เพื่อปกป้องแผ่นดินด้วยหัวใจแห่งความรักชาติ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ